งบ หกสิบ บาท อี พี สอง กลับมาแล้ว มาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำอะไรกิน อย่างแรกมาม่าครับ ต่อไปก็ชีส แล้วก็ต๊อกบกกีชีส และนี่คือของทั้งหมดครับ มาทำกันครับ อย่างแรกใส่มาม่าลงไป แล้วก็ใส่เครื่องของมาม่าลงไปแบบจุกๆ นี่พอใส่เสร็จแล้ว แล้วก็คนๆๆ แล้วก็ต้องใส่ต๊อกบกกีชีสลงไป ใส่เลย แล้วก็โปะชีสอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วไปเข้าเวฟ เสร็จแล้วครับ และนี่คือหน้าตาของมันก่อนกินเราต้องคนก่อน อืม หอมมาก อืม อร่อยด้วย ทุกคนครับ ทุกคนอะลองทำกินกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าอร่อยมาก และผมอะยังเหลือเงินทอนตั้งสองบาท แล้วไว้เจอกันนะ